สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 12 mini นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วด้วยนะครับ โอเค มาดู รอบๆตัวเครื่องก่อนดีกว่านะครับ นี่นะฮะ สภาพคือพร้อมใช้งานนะครับ สวยๆนะครับ นี่เนาะ อาจจะมีรอยบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ไม่มีผลในการใช้งานเลยนะครับ รอยนิดๆอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ตัวเครื่องสวยๆครับ ด้านหลังติดฟิล์มด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ เป็นฟิล์มด้านนะครับ จับถนัดมือมากเลยนะครับ นี่ฮะตัวกล้องนะครับ ก็ประมาณนี้กันเลยนะครับ เนาะ โอเค หน้าจอนะครับนี่นะฮะขออนุญาตเช็ดให้ดูก่อนนะครับ หน้าจอสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ เนี่ยหน้าจอไม่มีรอยเลยเนาะ นะครับ โอเค มาดูเกี่ยวกับระบบภายในเครื่องกันนะครับ สุขภาพแบต 85% นะครับ ถือว่าอึดๆนะครับผม แล้วก็มาเช็คกันที่จอภาพนะครับเนี่ย ปรับแสงเพิ่มแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ True Tone ทำงานได้ปกติเลยนะครับนี่นะครับเปลี่ยนแล้วเนาะนี่นะครับมาแบบนี้นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคมาดูเกี่ยวกับตัวเครื่องกันนะครับเป็น iPhone 12 mini นะครับผมตัวนี้เป็นตัว 64 GB นะครับเป็นเครื่องไทยนะครับผม ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มา test กันที่เสียงนะฮะ มาครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ก็ไม่จิ๋วเท่าไหร่นะครับถือกำลังสบายมือนะครับเสียงนี่อลังการงานสร้างนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โอเคเนาะทำงานได้ทุกฟังก์ชันนะครับผมเครื่องเดิมๆไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับมา test กันที่กล้องซะหน่อยนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับความชัดของเขานะครับดูสิครับโฟกัสแสงได้ปกตินะครับนี่นะฮะ ได้ปกติเลยนะครับซูมย่อซูมขยาย zoom in zoom out ได้หมดเลยนะครับสักรูปหนึ่งนะฮะนี่นะฮะรูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่เลยนะครับคมชัดกันเบอร์นี้เลยนะครับเต็มหน้าจอก็โอเคอยู่นะครับเนี่ย โอเคต่อไปก็เป็นกล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ถ่ายเมื่อสักครู่นะครับดูความคมชัดเขานะครับ <laughs> ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ iPhone 12 เนาะ 12 mini ตัวนี้นะครับ โอเคเนาะเรียกว่าทำงานได้ทุกฟังก์ชันปกตินะครับไม่มีปัญหาใดๆนะฮะอุปกรณ์มีก็มีเป็นตัว คู่มือครับเข็มจิ้มซิมเนาะแล้วก็เป็นตัวสายชาร์จแบบนี้ให้นะครับ นี่ครับเป็น iPhone 12 mini นะครับเป็นเครื่องสีขาวเนาะสีไว้ 64 GB นะฮะ เป็นเครื่องไทยนะครับผมถ้าได้สนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับจะแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ